เจริญพ
มาแล้วค่ะปูค่ะ
ร
อ๋อครับผมเนาะ กราบนมัสการ
เป็นจะได้ฝนตกบ่ทั้งคน
โอ้ย ตกหมดเมื่อปู
เนี่ย
ตกทั้งวันทั้งคืน
อยู่ตรงนาคือเก่า อยู่สวนอยู่บ้านแล้วมื้อนี้
เมื่อนี้อยู่สวนปูมาเพิ่งมาสวนว่าจะมาปลูกต้นไม้ครับ
อ๋อบรรยากาศดีเนาะ
ครับผมกำลังเดินทางมาฮอดแล้วก็เลย ว่าปูโอ้ปูสิมาซ้ำให้ ผู้ใหญ่ใจดีโค้งสุดท้ายหรือว่าสูตรปู เนาะ
อ่า
ก่อนจะลงมือทำงานก็ต้องอัดคลิปก่อนปู ฝนเศร้าตกพอดีครับ
อ๋อ ต้นไม้ผู้ใดล่ะ
ต้นไม้อยู่สวนครับอยู่สวนนี่แหละครับ
มะพร้าวค่ะปู
อ๋อ
ถือฝนไม่ก็เลยหาวปู
เอา
ให้ก็เอื้องผลอะไรเยอะนี่
เมียนเออเมียนอยู่เมียนอยู่เป็นไข่ไหลเซลเลยเถอะฝนไปใดเป็นไข่เซลเลยเนี่ย
<laughs> ถือฝนไม่จักแม่นยังหาวให้ก็ยังผลอะไรเยอะนี่ ถือน้ำไม่เด้
เสียงดังฟังชัดดีบ่
<laughs> ครับผม
อืม เอาบัดนี้
ครับ
ลงกงไทยเนาะ
เอาโค้งสุดท้ายนะพี่น้องเด้อ เนาะสำหรับ ปูมาใหม่ เนาะ ที่ทุกคนรอคอย ปูจะสรุปให้เด้อพี่น้อง โค้งสุดท้าย
เอา
ครับ
เลขวิ่งเด้อเลขวิ่งให้เก่าเด้อ
ครับผม
เลขวิ่งมี0มี7มื้อนี้มาจับคู่ให้ตัดให้สองหางเลขคำนวณ
นี่ โอ้ครับผมโอ้เขียนพี่น้อง
แค่นๆแต่ว่าให้เป็นสามคือเก่า
<laughs>
ตัดให้70กับ72
โอ้ 70 72
แม่น อันนี้ เลขสามตัวก็ เอาแต่650
สามตัว650
เลขตัวนี้ตัดซื้อเบิ่งนำแน่
โอ้ ตัดได้ก็คือ
เพราะว่ามันเคยเป็นที่กับเลขคำนวณ ปีนั้นเดือนนั้นตัดออก79มันออกนำกันตลอดเลยไหม
ครับ
ออก79วันนี้มาออก บนที่อะไร98น่ะ
ครับ
ถ้ามันเป็นคือจังซั่นนี่ก็นะ
ครับผม อย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยสิปู
เอาดิ แต่ตัวนี้เอาไว้ซื้อเด้อฮะเพิ่นอยากมากดเขาจะค่อยเอา089เนี่ย
โอ้089
เป็นตัวสำรองไว้ขึ้นให้เพิ่นนำแน่เบิ่งนำแน่ฮะเพิ่นมัก
ตัว
ถ้ามันลอยมาอีก
สำรองครับผมเนาะ
89กับ 08ถ้ามันลอยมาอีก
มา ท่าน
วันนี้
ครับผม
ผู้ใหญ่ใจดี
เอาผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดีตัดให้สองหางเลย
อืม
ผมเพิ่นสิตัดให้บ่ค่ะรอบนี้
กันรถ
โอ้รอบนี้เพิ่นตัดให้เนาะปู่เนาะ
แมนกันรถครับ แมนถ้ามันมาแบบคือว่าหั่นน่ะ มันเคยเป็นด้วยกันเด้
ว่างหันเพิ่นให้ตัน มาตัวได้แถวกับปูว่างหัน690นี่บ่ปู
ให้มา690
ครับผม
มันก็มานำกันทั้งพี่ทั้งน้อง
มาทั้ง90ทั้ง60
แมน
โอ้
มันยันมันเคยเป็นถ้ามันเป็นอีกรอบนี้นะ
ครับผม
ก็ตัดออกไปเลย30กับ40ไปเลย
สามตัวมีตัวไหนบ้างปู
สามตัวมี304
304
ตัดวันนี้30กับ40
อ้าวพี่น้องเอ้ยผู้ใหญ่ใจดี ตัดให้สองคู่สองหางเนาะ อาจ
แมน
ไม่แน่อาจจะมาเหมือนรอบที่ผ่านมา
แมน ย่านเป็นจั่งซั้นมันเคยเป็นอยู่
โอ้ ว่าหันแตกทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวตรงพร้อมพี่น้อง
บัดนี้42ก็เขียนไว้นำแน่ ถ้าเพิ่นมัก
ตัวกันมาปุ๊
เอาลอยลงล่าง
ที่เพิ่นจับคู่ให้น่ะบ่
โอ้ผู้ใหญ่ใจดี
บัดนี้ เว้าเรื่องความฝันฝันว่าจังเกินไว้แต่ตอนต้นงวดเนาะ
ครับผม
ฝันเห็นพระผู้เฒ่ามีกิจวิมลกับพระหนุ่ม
โอ้
ไปฉันข้าวอยู่นำกัน
ครับ
ปีนั้นมันออก78
ฝันลักษณะนี้บ่ปู
แม่น78กับ79
พระสันเขาพระนุ่มกับพระเฒ่า
แม่น ญาติมันมาจั่งซี้อีกก็เอาไว้แน่จะ กันไว้
78กับหยังก็
เพราะแต่เพิ่น ฝันตั้งแต่ต้นงวดพู้นล่ะกันไว้แต่เพิ่นว่าแต่สิเว้าให้ฟังโค้งสุดท้ายนะ
โอ้ โอ้ครับผม
ถ้ามันมาถ้าเพิ่นมาครับถ้ามันมาแบบ เราบ่ตั้งใจนะ
ย้ำอีกครั้งปูตัวใดก็
ความฝัน
เออ78
ครับผมเลขฝันเด้อพี่น้อง
เอ๊ะจะแยกให้
กับ79
โอ้ เอา789เราไปยังล่ะปู
อืม
ก็แล้วแต่เขียนเอามักตัวใดก็เอาเลย
เอา <laughs>
เอา7 8 9ตัดเอา
<laughs> เลขสามตัว
789แล้ว
เอ๊ะมันเข้าเลขหน้าเลขหลังเนาะ
ครับผม
เออบ่แน่นอนเนี่ย
อืม
ก็เบิ่งๆไว้แหน่ก็จัดไว้แหน่ห่ามันได้จักใบสองใบ
อ่า ฟังไว้ติปู
นั่นแหล้ว ก็อีกหลายมื้ออยู่
อืม
ห้ามไปทางใดได้พ้อก็จังก็คิดไว้ไว้
อืม
ฟันมาเลยกับปู่เพิ่นฟังบ่ทัน
โอ้ฝันว่า
ค่ะ
ผู้เฒ่าพระผู้เฒ่าเพิ่นมนต์ไปฉันข้าว
อ่า
ฉันข้าวนำกันพระผู้เฒ่ากับพระหนุ่ม
ครับผม
บัดนี้ในความฝันนั่นล่ะ ฉันข้าวนี่ก็มันสิมีเก้ากับมีไรเนี่ย
โอ้ฉันเข่า
ผู้เฒ่าก็เก้าอีกแหละพระหนุ่มเนี่ยมันก็เป็น7กับ8เนี่ย
โอ
อืม้
เพิ่
ดีมาก
นไปสันเขาน้ำกันความหมาย
ให้ ให้ที่ตีเบิ่งนำแหน่อย่าตั้งแต่อาจารย์ตีหลวงปู่ตีล่ะ
ครับผม
ผู้เดียวให้ FC ตีเบิ่งนำแหน่แอดมินตีนำแหน่ตีใส่กันนะ
อืม
บารมีแต่ละคนบ่คือกันนี่ฮะมัน ตีแตกบ่กันจังซี่นะ
ครับผม
บุญต่อบุญหลายบุญหน่อยมัน
อืม
ตีเลขบ่กัน
ครับผม
มักบ่กันห้าเพิ่นตีห้าเพิ่นแหน่ของเพิ่นนะ
อืมครับ
นี่ล่ะความฝันล่ะ
อืม อ่า โค้งสุดท้ายนี่ก็มีความฝัน ก็เลขสูตรปูตัดออกมาให้พี่น้องเหลือน้อยๆคู่แล้วก็เลขผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ตัดออกมาให้ เนาะปูเนาะ
แม่นตัดออกให้
เลขพิเศษมาอีกไหมล่ะครับปู่
จะตัวใด เอาผู้ใหญ่ดีติ
ผู้ใหญ่ใจดี
ก็304
อ่า ครับ
ตัดออกมา30
อ่า
40
ครับผม อืม
สองตัว42
ครับ
เลขพิเศษ67
ฮะ67
แม่นเลขพิเศษ
โอ
เพิ่น้ให้มาแบบใดบ่ฮู้แต่เพิ่นได้มาเพิ่นก็ เอาเลขพิเศษบ่อาจารย์
อ่า
เอา
แม่นะโอเคไม่เห็น
เขาก็บ่ได้ถามว่าได้มาแบบใดบ่ถามนะเอาอย่างเดียว
ครับผม อ๋อ
ว่าจะเป็นผู้รับมา
ก็ครับ
ก็ให้ FC พิจารณาเบิ่งเอา
ครับผม อืม ก็คือ67เนาะปูเลขพิเศษ
แม่นบ่หันแล้วให้57
อืม อ่า เอาพี่น้อง
วันนี้ได้67อันนี้
ครับผม โอ้ก็ใกล้เคียงกับ
กับเลขสองตัว42
ว่าเลขฝันปูเด่น6797เนาะ
แน่นมันก็ ตัวเดียวกันทำได้แต่ว่าเพียงกับครูทำตัวเนี่ย
ครับผมตัวเดียวกันซ้ำตัวเดียวกันละปูใกล้เคียงกันมากเลย อืม อืม กะ มีประมาณแค่นี้นะปูเนาะ
มีเท่านี้เบิดแล้วบ่นี่เบิด
โอ
ลงให้ฟังเบิดเลย้บ่กักไว้
เอาบ่มีกักบ่ปู
บ่มีกักมีเกิกเลย
เออเออ เอาพี่น้องเนาะใครที่รอแนวทางปูมาใหม่ผู้ใหญ่ใจดี
ให้
เนาะ
ที่ทุกคนทุกคน ติดต่อให้ตามมึงเด้อจะ
เอา
กดไลค์กดแชร์ให้ทั้งช่อง
อืม
7156
65
นำแน่
165ครับ
แล้วก็ ช่องของ
ว่า
ยังล่ะ
โอ้ทีมงานมหาเฮงปู
ทีมงานเลยเนาะ
เป็นทีมงานนะครับหลายช่องปูทั้งหลายช่อง
ทีมงานมหาเฮงเลย
อืม
ทุกผู้ทุกคน วันนี้ก็ให้มีสุขมีลาภมีหมัน
ครับ
นำกันทุกผู้ทุกคนเด้อ
มาสาธุครับผม
พระรักษาเทวดาคุ้มครองเด้
ครับผมครับผมเนาะ
อ
สาธุสาธุครับผมเอา สำหรับเรา
เจริญพร
ครับผมสาธุครับ เอาพี่น้อง
เดี๋ยวมหาเฮงจะสรุปให้
จะสรุปให้พี่น้องเนาะสำหรับ ผู้ใหญ่ใจดี ปูมาใหม่ เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใหญ่ใจดี เนาะ เพิ่นตัด ให้ เนาะพี่น้องเนาะก็304เนาะ304 304เห็นบ่พี่น้อง เนาะ3
ทางเพจเดี๋ยวจะใช้กล้องหลังให้นะคะ
304พอตัดให้มากก็คือ30กับ40
รอบที่แล้ว690ชุดนี้
เนาะแล้วก็ ตัวกันตัวระว่างก็คือ42กับตัวเลขพิเศษ67ครับ
พิเศษจะปล่อยหางเดียว
สำหรับ ผู้ใหญ่ใจดี ได้พี่น้องเด้อเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น ให้ปู มาใหม่ ลงช่องครับ พังเลย เอาหมดเนาะ แล้วก็เลขฝัน ปู่มาใหม่ครับ นี่ครับ ใกล้เคียงกันมากพี่น้อง
ฝันว่าจั่งใดก็มหาเฮง
พระหนุ่มกับพระเฒ่า
หนุ่มกับพระ
พระเฒ่า
พระเฒ่า
ไปเพิ่นเขาเจ้าไปนิมนต์ ไปสันข้าวนำกันพี่น้อง ว่าถ้าเพิ่นฝันแบบนี้มันเคยออกเลข 78 เลขใกล้เคียงกัน เลขพี่น้องกันนะพี่น้อง 78 98 เนาะ อันนี้เป็นเลขฝันได้อพี่น้องเด้อ แอดมิน พี่น้องมักชุดใดจัดชุดนั้นเนาะ ใกล้เคียงกัน 79 69 นั่นแหละ แล้วก็เลขสูตรคำนวณเพิ่น ตัวเดียวเมืองเกิ้งนี่ละ ตัวนี้ละ ตัวนี้ว่าหาบ่ได้พี่น้อง เลขสูตรชนกันเลยสำหรับงวดนี้ครับ แคปหน้าจอด่วน ใครที่ชอบชุดนี้ นี่ตัวนี้ เพิ่นว่าดังเลย แถวหม่องปู่เพิ่นอยู่หาบ่ได้แล้ว
650 นี่บ่
เพิ่นว่าเลขชนกันเลยกับงวดที่ผ่านมา นี่แหละชุดนี้พี่น้อง เอาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสุขุทุกคนครับผม เนาะ ขอให้เฮงเฮงปังปังครับผม สำหรับผู้ใหญ่ใจดีปู่มาใหม่ครับ สวัสดีครับ